ป้ายแดง1,500,000พอเป็นมือ 2 แล้วเหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันสภาพป้ายแดง วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Honda Accord 1.5 EL Turbo ปี 2019 คันนี้ได้เป็นสีเทาเมทัลลิก ไฟเป็นแบบ Full LED คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโฉมใหม่ตัวปัจจุบัน กันชนหน้าให้สปอร์ตมากขึ้น คันนี้ได้เป็นแม็กอลลอยขอบ 17 แท้เดิมจากโรงงาน ดีไซน์สวยขึ้น มันเข้ากับตัวรถนะผมว่า พิเศษสุดๆ คันนี้ปรับราคาลงมาอีก 80,000 ลุงเนี่ยกล้าให้เทียบราคาในตลาดเลยว่าคันนี้ดีที่สุดตอนนี้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาในตัว ประตูเป็นแบบระบบ Smart Entry และที่สำคัญนะรุ่นนี้เส้นโครเมียมตัดด้านล่างต่างจากรุ่นเดิมรู้สึกว่าสปอร์ตขึ้นแล้วก็ดูหรูขึ้นด้วยรุ่นนี้ ภายในคันนี้two-tone เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสีครีมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านมาพร้อม Paddle Shift หน้าจอสัมผัสแบบทัชสกรีน และมีกล้องถอยหลังพร้อมกับ Honda Lane Watch สำหรับใครที่ใช้งานรุ่นนี้อยู่ คอมเมนต์บอกลุงหน่อยว่าคันนี้ใช้งานจริงเป็นยังไง ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย legroom ยังเหลือ มาพร้อมที่พักแขนแล้วก็แอร์แยก รุ่นนี้ผมว่าเหมาะเป็นรถผู้บริหารจริงๆ เอกลักษณ์ด้านท้ายคันนี้ไฟเป็นแบบ Full LED มาพร้อมกล้องถอยหลังและมีครีบฉลามมาให้ สภาพโดยรวมภายนอกคันนี้ลุงโอ๊ตให้ 9 เต็ม 10 สภาพห้องเครื่องยังแห้งๆ clean clean mark เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบอ๊อกเล็ตออโต้รับประกันคุณภาพ หากพบรถตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ใครที่กำลังมองหารถผู้บริหารบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากอ๊อกเล็ตออโต้ขายเพียงแค่ 799,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 14,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจคลิกเข้าไปว่าสนใจแล้วลุงโอ๊ตจะจัดให้